สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุ้ยขยะครับ ในวันนี้จะ นำขวดพลาสติกเหลือใช้ครับเนี่ยจะมาลดปริมาณน้ำของชักโครกที่เราใช้ครับ save น้ำกันนะครับผม นี่ครับเป็นขวดหกร้อยมิลลิลิตรนะครับผม นี่ครับวิธีการก็นำน้ำ มาใส่ขวดให้เต็มนะครับผมเนี่ยครับหกร้อยมิลลิลิตรครับผมประหยัดได้น้ำตั้งขวดหนึ่งนะครับผม นี่ครับ ชักโครกที่เราใช้นะครับดูปริมาณนะครับผมนี่ ที่เราใช้นี่ก็คือปรับได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับผมจะประหยัดอีกก็คือเอาตัวขวดเนี้ยไปแทนที่ของน้ำนะครับผม ว่าไงเอาน้ำแทนที่น้ำเนี่ยครับผมหกร้อยมิลลิลิตร อย่างน้อยก็ขันหนึ่งครับผมนี่ครับ หามุมวางที่เหมาะนะครับผมวาง ไม่ไปอุดตันรู เนี่ยครับ วางกับด้านข้างแนบสนิทขวดไม่ลอยนะครับผม นี่ครับก็ลองปล่อยน้ำดูครับผม นี่แล้วก็เทน้ำก็ขึ้นมา อย่างน้อยก็แทนที่ด้วยหนึ่งขันนะครับผม เนี่ยแนบให้สนิทอย่าให้ขวดลอยนะครับผม นี่ครับรอยก็เป็นรอยน้ำเก่าๆลดปริมาณเรื่อยๆครับเนี่ยปิดดูเท่านั้นครับแทนที่น้ำนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับประหยัดไม่มากไม่น้อยก็ได้ประหยัดกันครับสวัสดีครับ